ตู้กาชาตู้ใหม่น่าเปิดหรือไม่ Psycho Zaku EX UR ไม่ Limited แล้วก็ Gundam Full Armor Thunderbolt EX ไม่ Limited เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยานแม่ ก็จะเป็น Cloudia Pier Behind เป็น UR ไม่ Limited ทั้ง 3 อันนะครับ ระยะเวลาตู้ตั้งแต่ 14 กรกฎาคมจนถึง 31 กรกฎาคมเลยนะครับ ก็คือจนถึงสิ้นเดือนเลย ก็ตามนี้นะครับเป็น Unlimited Psycho Zaku Daryl Unlimited Full Armor แล้วก็ EO Flaming กับยานแม่ Unlimited นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นระดับ SSR นะครับ 1 อัน ตัวใหม่นะครับ Heavy Gundam มาดูความสามารถไล่กันเลยนะครับ ตัวแรกสุดก็จะเป็น Psycho Zaku อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบเลยของซีรีส์นี้ก็คือระยะเดินนะ 4 ช่องสั้นมาก แล้วก็ได้แค่อวกาศนะครับ พื้นโลก พื้นน้ำลด move ครึ่งหนึ่งบินไม่ได้ แล้วก็เหนือพื้นทะเลไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย support นะครับที่ status attack ค่อนข้างสูงเลยนะ ใกล้เคียงกับพวกตัวสาย attack ก็คือ 11,647 Mobility สูงมากนะครับ 11,000 กว่าๆนะครับ น่าจะเป็นตัวสาย support ที่ Mobility สูงสุดแล้วมั้งเพราะว่ามันมีการเพิ่มนะครับ Mobility ให้ 15%เหมือนกับเจ้าชาซาคุนะครับของเจ้าชาเพียงแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นชาซาคุอ่ะมันเป็นสาย attack ไงก็เลยไม่ได้มี Mobility ตั้งต้นสูง แต่ตัวนี้เป็นสาย support Mobility สูงก็เลยเพิ่มค่อนข้างเยอะ น่าจะสูงที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับ มีเพิ่ม attack ให้ด้วยนะ แล้วก็มีเพิ่มความแม่นยำกับหลบให้ ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็ตามที่ผมคาดการณ์นั่นแหละก็คือ EX Skill นะครับจะระยะสูงสุดแค่ 4 ช่อง เป็น Barrage EX เป็น Beam Special คำนวณได้ 3 อาวุธ Range Melee Awaken Absolute Hit ยิงแม่น 100%แล้วก็ตัวที่เป็นต้านทานอาวุธนะครับ ต้านทานไม่ได้ เราก็จะมีเพิ่ม damage ของ Special 35%นะครับ ก็ตามมาตรฐานนะ คิดว่าในอนาคตก็คงไม่ได้มีเพิ่มมากกว่านี้แล้วแหละ ไอ้ 40%นะเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ High New ก็คือจะเพิ่มระยะ 5 ช่องมาให้อยู่ท่าหนึ่งแต่ว่าท่านี้ระยะไกลจริงนะครับ แต่ว่า damage ค่อนข้างเบา 4,900 แล้วก็ไม่มี debuff ด้วย ถ้าเทียบกับท่า EX ที่เป็น 6,240 เนี่ย ถือว่าค่อนข้างสูงนะ อีกท่าหนึ่งจะเป็น debuff นะครับที่ต่ำกว่ากันเล็กน้อย ก็คือ 2 ขั้น เพิ่ม Physical Damage นะครับ 25%อันนี้ระยะ 4 ช่อง เป็น Giant Bazooka นะครับ เราก็จะมีท่าอีกท่าหนึ่งเป็น Zaku Machine Gun จริงๆไอ้ท่าที่ไม่มี debuff เนี่ยไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็จะสังเกตว่าอาวุธทั้งหมดนะครับมี type เป็น Physical Beam แล้วก็มี Special นะครับ เท่ากับว่าเมื่อไปดูนักบินนะครับแดริลลอเรสเนี่ยที่มีความสามารถนะครับในตัวนี้นะ แบบเดียวกับของอามูโรเลยนะ ก็คือจะเพิ่มเมื่อขับ Psycho Zaku เนี่ย MP เต็ม max ไอตัวที่เป็นอาวุธ physics กับ beam เนี่ยจะเพิ่มระยะก็คือเพิ่มทุกท่านั่นเอง 1 ช่อง แล้วก็เมื่อขับ tag ซีออนนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ลำมากนะครับ ก็จะมีพวกคาสวาลก็ได้ หรือว่าจะไปขับตัวที่ผมบอกก็คือจะเป็นชาแซกนะครับ ชาแซกลำนี้นะครับ ก็คือจะไปขับตัวเนี้ยจะได้ damage สูงมาก ๆ นะครับ แล้วก็ support กระสุนได้ 2 ครั้ง เพิ่ม damage ได้ 15%มี support ตั้งต้นให้เลยนะครับ ก็คือ 1 ครั้ง 2 ครั้งแบบไม่ต้องอ้างอิงเรื่องของ tag ขับตัวไหนก็ได้ได้กระสุน 2 หมดเลย แต่ว่าตัวนี้เวลาไปขับ support นะครับ แทนที่จะเป็นลด EN น่าจะเป็นเพิ่ม attack คล้ายๆกับกาโต้ แล้วก็อันนี้จะเป็น ability ใหม่นะครับ Reuse Psycho Device ก็คือเป็นของ Type Psycho Zaku นะครับทั้ง 2 ลำ ก็คือจากอีเวนต์ลำหนึ่งแล้วก็จากตู้กาชาลำหนึ่งนะครับ จะได้ความสามารถพิเศษค่อนข้างโกงนะอันนี้ก็คือเพิ่ม range นะครับ เพิ่ม damage range เนี่ย 30%แล้วก็เพิ่มระยะเดินนะครับ 1 ช่องทำให้ตัวนี้นะครับเดินได้ 5 ช่อง ถ้าเกิดขับตรงสาย ซึ่งค่า status หลักของตัวนี้ก็จะเป็นค่า range ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ 687 พอขับ Psycho Zaku ก็จะสูงถึงประมาณ 800 900 จะมี skill ในการเพิ่ม MP นะครับแบบเดียวกับโมโลเหมือนกันนะ ก็คืออันนี้ HP 3 เพิ่มได้ 6 แล้วก็จะมีเพิ่มระยะเดินนะครับอีก 1 ช่อง กับหลบ 100%ค่า range ที่สูงระดับนี้นะครับประมาณ 800 ได้เลยนะ ถ้าเกิดขับ Psycho Zaku เนี่ยทำให้อาวุธนะครับโดยรวมแล้วถึงจะเป็นสาย support ถือว่าค่อนข้างยิงแรงอยู่นะ เพราะว่าใช้ range คำนวณได้ทุกท่าเลย โดยรวมๆแล้วถือว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ support ที่ support ได้ 2 กระสุน แล้วก็ยิงได้ไกลสุดนะครับก็คือ 5 ช่องในอาวุธ EX แล้วก็ 6 ช่องในอาวุธทั่วไปที่ไม่ติด debuff ไม่ได้เนาะ เมื่อรวมกับนักบินที่ตรงสายแล้วก็ถือได้ว่าเป็นหุ่น support ที่ค่อนข้างเก่งนะครับในเรื่องของค่าหลบหลีกแม่นยำ ต่อไปจะเป็น Gundam Full Armor ตัวนี้ก็คือ status max นะครับ HP ค่อนข้างสูงเลยนะ120,000 Defense ก็ประมาณ 13,000แล้วก็ยังคงมีข้อด้อยในเรื่องของระยะเดินนะครับ 4 ช่อง แล้วก็บินไม่ได้ จะมี ability เป็นการเพิ่มทั้ง Defense แล้วก็ HP นะครับ กับตัวนี้คล้ายๆกับ Phase Shift นะครับ ก็คือเป็นของฝั่ง Thunderbolt นะ Physical Damage Reduce ก็คือต้านทาน Physical Damage นะครับ 30%แล้วก็ตัวอาวุธเองนะครับ ตัวที่เป็น EX Skill ระยะ 4 ช่องนะครับ ก็จะเป็น Beam Physical คำนวณด้วย 3 Type Range Melee Awaken อันนี้ Power ตั้งต้นถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ 5,880 โดนแน่นอน แล้วก็ต้านทานด้วยการต้านทาน damage ไม่ได้ จะเป็นการลด power ของอาวุธ Physical 35%นะครับ ก็ตามที่บอกก็แหละ limit ของ debuff นะครับ จะไม่เกินนี้แล้ว 35 เต็ม max ไม่ถึง 40%นะครับ นอกจากว่าอนาคตเขาจะทำเป็นพวก power creep มาเท่านั้นนะ อีกท่าหนึ่งจะเป็น Large Beam Cannon ระยะ 3-4 ช่อง Attack Down 25%เพราะว่าจะลดลงไปนะครับ จากอาวุธหลัก ท่าที่เหลือก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ไม่มี debuff 3-4 ช่อง Rocket Launcher แล้วก็ Twin Beam Rifle 1-3 ช่อง Power ค่อนข้างต่ำ จะมีแบบให้ 1 ท่านะครับ 4,200 ระยะเป็นกวยโคน แต่ว่าท่านี้นะครับ การที่ไม่มี debuff ถือว่าเป็นท่าที่ไม่ค่อยน่าใช้นะครับสำหรับสายแทงที่ power ก็ไม่สูงอยู่แล้วนะครับ attack ก็ไม่สูงด้วย ก็ยังดีที่มีโล่ติดมาให้นะครับลด damage 20% ทางด้านผู้ขับขี่อย่าง IO Flaming ก็จะเด่นในเรื่องของ Status Defense นะครับ มี ability ในการเพิ่ม Defense แล้วก็เข้าไป Support Defense เพิ่ม 20%มี 2 โล่ให้เลยนะครับ โดยไม่ต้องสนใจเรื่องของ tag ขับตัวไหนก็ได้นะครับ ได้ 2 โล่หมด ที่สำคัญก็คือว่าขับตัวที่เป็น EFSF นะครับสหพันธ์โลกเนี่ยได้หลายลำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น RX 78 หรือว่าจะเป็นเจ้า Narrative ก็ขับได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าจะได้รับลด damage 15%เพิ่ม damage 15%ด้วย โดยรวมก็ถือว่าเป็นนักบินสายแทงที่มี ability ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ 2 โล่เพิ่ม defense ในขณะที่ทางด้าน skill ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพิ่มระยะเดิน heal เนี่ยค่อนข้างดีสำหรับสายแทงนะครับ แต่ว่าเพิ่ม EN เนี่ยไม่ค่อยสำคัญ และใช้จริงก็น่าจะเป็นแค่การ heal นะครับกับการเดินเพิ่ม 1 ครั้ง เมื่อรวมกันระหว่างตัวหุ่นกับผู้ขับขี่แล้วนะครับ ก็จะมีจุดด้อยในเรื่องของระยะเดินนะครับ เพราะว่าการป้องกันของสายแท้งเนี่ยจะป้องกันตามระยะการเดิน โดยรวมก็ให้เป็นสายป้องกันที่กลางๆนะครับ ไม่ได้ถึกมากขนาดนั้น แล้วก็ตัวอาวุธเองนะครับก็ไม่สุดนะคือแค่ 4 ช่อง ให้ข้อได้เปรียบในเรื่องของการที่มันมีการต้านทานนะครับ Physical ทั้ง Ability แล้วก็ตัวอาวุธ แต่ถ้าเกิดไปเจอกับ UR นะครับที่เป็น EX Skill นะ ต่อให้เป็น Physical นะครับก็ต้านทานด้วย Ability ไม่ได้อยู่ดี ยานแม่คอเดียเพียบีไฮนะครับรังผึ้งก็จะเป็นสาย heal นะครับใช้ใน Master League ได้ แล้วก็ Mobile Suit Gundam กันดั้มภาคแรกนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึง Mobile Suit Gundam ทุกลำนะครับ แค่เฉพาะภาคแรกภาคเดียว ก็คือพวกหลักๆก็คือจะเป็นกันดั้มปู่นะครับคาสวาวแล้วก็ซีรีส์แรกทั้งหมดนะ GP01 G ควัก รวมไปถึงนะครับ UR อื่นๆก็จะเป็น Striker GP02 แล้วก็ตัวใหม่นะครับ Psycho Zack กับ Full Armor ก็นับนะ ECA ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นพวกที่ตีแรงๆนะชาแซกก็คือเป็นยานคู่ขนานนะครับกับ ไบโนอาร์ไวเบดเลยก็คือ tag เดียวกัน แค่ว่า skill นะครับเป็น HP ส่วนของไบโนอาร์จะเป็น EN status เริ่มต้น 25% max สุด 36% นะครับ เพราะว่าเป็น Non Limited ลำสุดท้ายก็จะเป็นลำแถมนะครับก็คือ SSR สีทอง Heavy Gundam เป็นสาย Attack นะครับโจมตีค่อนข้างแรงนะ 12,000 เพราะว่ามีตัวที่เพิ่ม Attack นะครับถึง 2 ท่า เพิ่ม Attack 10% HP เกินครึ่ง 10% แล้วก็ของสไตล์ Thunderbolt นะครับก็คือต้าน Physical 20% ในส่วนของอาวุธนะครับก็ระยะสูงสุด 4 ช่อง เพิ่มตามระยะนะท่าแรงสุด 5,280 แล้วก็อีกท่าหนึ่งระยะ 3 ช่อง 4,200 Critical Damage Critical อีกท่าหนึ่งไม่ได้ใช้นะครับ Beam Saber แล้วก็มีจุดอ่อนในเรื่องของการบินไม่ได้เช่นกันนะครับ มีโล่ให้ และยังคงมีข้อด้อยในเรื่องของระยะเดินเช่นกันนะครับ 4 ช่อง โดยรวมแล้วหุ่นทั้ง 4 ลำนี้นะครับ ก็คือ Psycho Zack Gundam Full Armor Cordia Pier Behind แล้วก็ Heavy Gundam นะครับ ผมให้รวมๆ ถือว่าระดับกลางๆมากแบบกลางมากๆเลยนะ แต่ว่าให้คะแนนในเรื่องของการที่นักบินนะครับของฝั่งซีออนที่เป็น 2 กระสุน กับนักบินฝั่งสหพันธ์โลก EFSF นะครับที่มี 2 โลก ถ้าเทียบภาษีกับ High New นะครับที่เป็น Limited ด้วยเนี่ยผมว่ายังไงก็ตามนะ ก็ควรจะไปลง High New ซะมากกว่า ถ้าเกิดคุณจะกดสักตู้นะครับ ส่วนตู้นี้คิดว่าข้ามได้เลย นอกจากว่าคุณอยากได้ตัวที่เป็นนักบินเนาะตามที่ผมบอกแหละ นักบินจะค่อนข้างเด่นนะครับในเรื่องของการมี 2 โล่ 2 support แล้วก็ตามที่ผมบอกนะครับเป็นมิติใหม่เลยก็คือตู้ feature เนี่ยที่เป็น limited นะครับมันจะขยายเป็น 3 สัปดาห์นะจากเดิม 2 สัปดาห์ คิดว่าต่อไปอ่ะถ้าเป็นตัว limited นะครับที่เขาขายอ่ะน่าจะขยายแบบนี้หมดนะ ส่วนตู้ทั่วไปก็จะเป็น 2 สัปดาห์เท่าเดิม มีเรื่องตลกอยู่เรื่องนึงนะครับสำหรับหุ่น 2 ลำนี้ก็คือว่าทั้ง Psycho Zaku นะครับ แล้วก็เจ้า Full Armor Gundam เนี่ยจะมี tag ที่ประหลาดมากๆก็คือ เป็นทั้งตัวเอก protagonist แล้วก็ rival ในตัวนะครับ rival ไม่ใช่แปลว่าศัตรูหรือว่าตัวร้ายนะครับ แต่มันเป็นแปลว่าคู่ปรับกันนะ ก็คือทั้งเป็นทั้งตัวเอกแล้วก็คู่ปรับในตัวเดียวกันเนี่ยมันให้ภาษีเท่ากันเลยนะ ไม่มีตัวไหนเด่นกว่าใคร protagonist แล้วก็ rival ทั้งคู่ แล้วก็จะ Full Armor จะเป็น Lightning Fast ในขณะที่เจ้า Psycho Zaku จะเป็น One Shot Killer แล้วก็ tag ใหม่ตอนที่บอกนะครับ Reuse Psycho Device การที่มี tag ทั้ง protagonist ตัวเอกแล้วก็ rival คู่ปรับเนี่ยหมายความว่าไปลง Expert ได้ด้วยนะครับ หมายเลข 4 กับหมายเลข 5 แล้วก็จะมี Expert ใหม่ด่านที่ 7 มาให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น tag ใหม่นะ tag ตามยานแม่นี่แหละก็คือ Mobile Suit Gundam ก็คือพวกภาคแรกแล้วก็รวมเจ้า2ตัวนี้เข้าไป ก็ประมาณนี้สำหรับตู้ใหม่ Psycho Zaku Gundam Full Armor Thunderbolt แล้วก็ยานแม่นะครับ Behind ก็ผมก็ข้ามนะ แล้วก็ดองเพชรกันต่อไปนะครับ ให้ถึง 60,000 รอตู้ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ